สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ยังอยู่กับ Writer Tip นะคะ ซึ่งคำถามก็คือ
อยากให้พี่พูดถึงรายได้ของนักเขียนหน่อยค่ะ
รายได้ของนักเขียนเหรอคะ มันก็ต้องแยกก่อนว่าน้องเป็นนักเขียนเนี่ยคือน้องเป็นนักเขียนกลุ่มไหนก่อน เพราะว่านักเขียนแต่ละกลุ่มที่ทำงานกับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ก็คือหนึ่งก็คือเป็นเป็นนักเขียนที่เป็นนักเขียนกับสำนักพิมพ์ รายได้ก็เป็นอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ละสำนักพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกัน โดยส่วนใหญ่ก็จะให้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือคูณจำนวนที่พิมพ์ อันนี้คือบางสำนักพิมพ์ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยอดขายที่แท้จริง ซึ่งก็จะเครดิต หกสิบ วัน หก เดือน อะไรก็แล้วแต่ไปนะคะ แต่ในกรณีของพี่เนี่ย พี่ทำงานสหพรเนี่ย สหพรเขามีเกณฑ์ชัดเจนเลยว่า ห้าพัน เล่มแรกเนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์คือ
อือหือ
ห้าพันหนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น เล่มเนี่ยได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เกิน เกิน สิบสอง เกิน หนึ่งหมื่น เล่มขึ้นไปเนี่ยได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมของจำนวนเล่มที่พิมพ์
ซึ่ง ใช่ของจำนวนที่พิมพ์ซึ่งเขาก็จะสะสมไปให้เราตลอดอายุสัญญา เขาก็จะแจ้งเราว่าเออเล่มนี้เกินเล่มนี้ไม่เกินแล้วนะก็ส่งมาให้
อือหือ
ซึ่งรายได้เนี่ยก็จะโอนมาให้อย่างสหพรเนี่ยเขาเครดิต สามสิบ วัน ก็คือนับตั้งแต่วันที่แจ้ง สามสิบ วันเขาก็จะเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชี
อือหือ
ก็รายได้ก็แล้วแต่ยอดขายเลย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่พี่รู้ๆกันมาเนี่ยก็ประมาณแบบ เงินเดือนข้าราชการระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ต่อปีเนาะอะไรเงี้ยก็แต่ในส่วนที่สองก็จะเป็นนักเขียนทำมือนักเขียนทำมือนี้หลากหลาย
อือหือ อือหือ
เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีช่องทางให้เราขายหนังสือได้เยอะมาก
อือหือ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ขายหนังสือเล่ม
อือหือ
ขายหนังสืออีบุ๊ก
อือหือ
ขายตามแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งขายตามแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีทั้งทั้งแบบมาขายรายตอนขายแพ็กเกจขายล่วงหน้าต่างๆนะคะ
อือหือ
ซึ่งพวกเนี้ยรายได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะคิดยากขึ้นกว่าหนังสือก่อนกว่านักเขียนที่ทำงานสำนักพิมพ์เพราะนักเขียนทำงานสำนักพิมพ์เนี่ยเราส่งหนังสือไปก็จบเลยเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นหนังสือนักเขียนทำมือที่ทำทับพิมพ์เองเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณเรื่องต้นทุนมากขึ้น ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่นักเขียนที่ขายแล้วดีมากๆยอดพิมพ์ไม่ได้แตกต่างจากยอดพิมพ์ที่พิมพ์กับสำนักพิมพ์มากเนี่ยต้นทุนของการทำหนังสือจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือที่น้องๆเห็นกัน
อือหือ
คือราคาเท่าไหร่น้องคิดไปเลยว่าต้นทุนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันคือต้นทุนแค่ต้นทุนการพิมพ์ด้วย edit proof ด้วยอืม
เออแล้วใช่ต้นทุนทางการพิมพ์แล้วมันยังมีต้นทุนอย่างอื่นเรื่องพวก edit proof ค่าปกค่า art ค่าของพรีเมียม
อือหือ
ซึ่งแล้วต่างๆที่ที่ที่เราเห็นกันเขาทำโปรโมชั่นกันเนี่ยก็คืออยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเพราะรายได้เนี่ยก็จะครึ่งหนึ่งคิดง่ายๆคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือที่น้องเห็นคูณจำนวนที่ขายได้ไปและยังไม่นับตัวเล่มที่ต้องค้างสต็อกอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการขายเล่มนะคะ ซึ่งซึ่งถ้าแต่ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เลยมันก็เลยทำให้นักเขียนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะออกอีบุ๊กกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มมากกว่า
อืม
เพราะว่าอีบุ๊กกับแพลตฟอร์มเนี่ยมันช่วยลดต้นทุนในส่วนของค่าพิมพ์ แต่มันไม่ได้ลดส่วนต้นทุนในส่วนกระบวนการทำงานนะน้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ proof edit แล้วก็ปก ซึ่ง proof edit ปกเนี่ยน้องคิดไปเลยว่าอย่างละ ห้าพัน นะคะ ถ้าแต่มันก็ depend on ว่า เล่มน้องหนาหรือเปล่าด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดน้องเนี่ยมันส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะคิดตามตัวอักษรคือตัวจำนวนคำที่เราไปให้เขาตรวจซึ่งจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ตรงนั้นไปเลยซึ่งหลายๆคนเขาก็
อืม
เลือกที่จะประหยัดต้นทุนตรงนี้ในการทำเองหรือปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็มีการช่วยเหลือในการแบบว่า
มีโปรแกรมตรวจคำผิดให้
มี เออมีคนทำผิดให้แต่ว่าความเนี้ยบมันก็จะไม่เท่ากับหนังสือเพราะฉะนั้นกรุณาเห็นใจ น้องๆหลายๆคนที่ออกขายนิยายในแบบแพลตฟอร์มหรืออีบุ๊กด้วยนะคะก็สรุปแล้วรายได้ของนักเขียนเนี่ยทั้งสองทางเนี่ยก็เป็นรายได้ที่ถ้าขายดีอ่ะมันก็ดีหมดแหละแต่ถ้าเกิดว่าน้องอยู่ใน stage กับเริ่มต้นเงี้ยก็อาจจะต้องแบบค่อยๆสะสมกันไปนะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคำถามนะคะเกิดมีความสงสัยอะไรก็ comment ใต้คลิปได้ค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ